กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนได้สำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ ปักธงชัยนะครับ ปักธงชัยนะครับ สิบสอง ชุดบนนะครับ ให้มานะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เต็งโต๊ดนะครับ สามตัวนะครับ สี่ หก เจ็ด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สี่ ดับสิบบนนะครับ ให้หลักสี่หลักเก้าหลักสี่หลักเก้านะครับ ชุดเดียวนะครับ ให้หลักหนึ่งหลักสองหลักหกหลักเจ็ดหลักหนึ่งหลักหกเด่นหกวิ่งหกลูดหกเลยนะครับ ชุดเดียวนะครับ แปด หก สาม แปด หก สาม แปด หก สามนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปักธงชัยนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ เลขฟันธงนะครับ หวยซองเลขฟันธงนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนนะครับให้หลักสามนะครับ ใครชอบสามจัดเลยนะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ สามศูนย์ สามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามเก้านะครับ สามตัวให้มาหนึ่งชุดนะครับ แปด สาม เก้า แปด สาม เก้า แปด สาม เก้านะครับ ล่างนะครับให้หลักสี่มานะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับ ใครชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับ สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ ศูนย์นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลข ฟันธงนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่นะครับ แอดวาวาทีนะครับ แอดวาวาทีนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ บนนะครับ วิ่งให้หลักห้า ลองให้หลักเจ็ด สองตัวให้มานะครับ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ล่างนะครับ วิ่งให้หลักสามนะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับ สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม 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 เก้า สาม สาม เก้า สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม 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 เก้า สาม สาม เก้า นะครับ แอดวาวาทีนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ มันหมานเฮงๆทุกๆท่าน กราบสวัสดีครับ